สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit นะคะ วันนี้พามาดูบ้านหลังใหญ่ในสไตล์อังกฤษของ โกลเด้น นีโอสุขสวัสดิ์พระราม สาม โดย เฟรเซอร์ Property Home ค่ะ ซึ่งพอพูดถึงทำเลสุขสวัสดิ์นะ นี่เป็นทำเลที่อยู่ใกล้พื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจของกรุงเทพมหานครที่สุดเลยนะ แล้วก็ตำแหน่งของโครงการในซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบ เนี่ย ก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางได้เป็นอย่างดีด้วย เพราะว่าเราสามารถใช้ถนนคู่ขนานที่อยู่ใต้ทางด่วนเนี่ยลัดเลาะไปขึ้นทางด่วนขั้นที่หนึ่ง เฉลิมมหานครที่ด่านสุขสวัสดิ์ได้อย่างสะดวก แล้วพอข้ามสะพานพระรามเก้าปุ๊บ ก็ถึงพื้นที่ของพระรามสามแล้ว โอ้ง่ายมาก แล้วก็รวมถึงพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่งกับทางด่วนขั้นที่สองศรีรัตน์ก็เชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วอีกข้อหนึ่งที่ดีก็คือพื้นที่ด้านในเนี่ยทางลัดเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถไปออกถนนพระรามสองตรงซอยประมาณ ยี่สิบห้า เนี่ยได้อย่างสะดวกเลย ไปพุทธบูชาก็ได้ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีสำหรับวันว่างนะ เราอยากไปช้อปปิ้งไป hang out ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆบนถนนพระรามสองเนี่ยเซ็นทรัลพระรามสอง โอ้ง่ายสะดวกไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ไปโรงเรียนดีๆ หรือว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ค่ะ เตาปูนราชบูรณะ นี่วิ่งบนถนนสุขสวัสดิ์ แล้วก็ตรงปากซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบ บ้านเราเนี่ยมีสถานีแล้วก็อาคารจอดรถ สิบ ชั้นด้วย เห็นไหม อนาคตอีกไม่กี่ปี รถไฟฟ้าเปิดให้บริการ คุณเอ๋ย จะไปไหนมาไหนก็สะดวกรวดเร็ว อ่ะ และทีนี้ดูธีมการออกแบบทั้งโครงการนะคะ เป็น European Style ค่ะ จะให้ความรู้สึกที่โอ้โห อลังการ โอ่อ่า สวยงาม ด้านหลังเนี่ยเป็นคลับเฮาส์นะคะ โอ้โห พื้นที่กิจกรรมวันว่างเนี่ยครบเลย ห้องนั่งเล่นพักผ่อน fitness room สระว่ายน้ำระบบเกลือ ยาว ยี่สิบ เมตรนะคะ ออกกำลังกายได้อย่างสบาย แยกโซนสระเด็กไว้ให้ด้วย เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองด้านในของโครงการนะคะ จัดเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นสวนพักผ่อนไว้ให้ มีมุมนั่งเล่น outdoor กลางแจ้งแบบนี้ มีสนามเด็กเล่นเอาไว้ให้ คือเช้าเช้าเย็นๆ แดดร่มลมตกเนี่ย เราชวนเด็กๆออกมา enjoy ร่วมกัน พักสายตาจากหน้าจอ มาใช้ชีวิตกลางแจ้งบ้าง มันก็เป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพเนาะ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงนะคะ เพราะว่าที่นี่ main gate ข้างหน้าที่ใหญ่โตอลังการเนี่ยมาพร้อมกับรปภ.กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลการเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ประตูรั้วโครงการเนี่ยเป็นบานเหล็กนะ เลื่อนเปิดปิดอัตโนมัติด้วยระบบ Easy Pass เพราะฉะนั้นลูกบ้านเข้าออกได้อย่างสะดวก แต่ว่าขณะเดียวกัน Visitor บุคคลภายนอกนะคะ จะมีช่องทางการเดินรถเนี่ยแยกต่างหากนะ เพราะว่าคุณจะต้องผ่านการตรวจสอบของรปภมาผ่านกล้อง ซี ซี ที วี ซะก่อน ถึงจะเข้ามาภายในพื้นที่ของโครงการได้ เห็นไหมคะ โอ้ อยู่สบาย อุ่นใจมากๆ เดี๋ยวไปดูแบบบ้านกันดีกว่าว่าเขามีแบบไหนให้เลือกบ้าง ที่เป็นสไตล์อังกฤษสวยๆ ทุกหลังเลย หลังนี้เป็นแบบบ้านที่ชื่อว่าลอนดอนนะคะ เป็นบ้านแฝดที่ต้องบอกว่าอารมณ์การอยู่อาศัย feeling เนี่ยเหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะ เพราะว่าพลอตที่ดิน เขาให้แปลงใหญ่ค่ะ ประมาณ สี่สิบ ขึ้นไปจนถึงเกือบเกือบห้าสิบ ตารางวาเลยทีเดียวแหละ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยเยอะนะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางเมตร
สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ จอดรถ สอง คัน แล้วก็ยังมีส่วนของห้องพักผ่อนที่อยู่ชั้นบน มีส่วนของห้องพระ แล้วก็มี GLASSHOUSE LAUNDRY ด้วย ส่วนธีมการออกแบบเห็นไหมคะ เป็นบ้านสไตล์อังกฤษสวยเลยทีเดียวแหละ คือเขาเป็นการผสมผสานนะ ระหว่างความสวยงามแบบคลาสสิกที่โออาหรูหราเข้ากับความเรียบง่ายที่ดูทันสมัยได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ด้านหน้านะคะที่เห็นเป็นช่องเปิดประตูหน้าต่างกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆเนี่ยทำให้เวลาที่เรามองเนี่ยเราจะได้ความปลอดโปร่งสบายตาดีจริงๆ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันค่ะ สวยงามน่าอยู่มากๆ นี่ ประตูทางเข้ามีสองส่วนนะคะ ก็คือโรงรถแล้วก็ประตูหลักอยู่ด้านนี้ การตกแต่งสวนด้านหน้าเนี่ยแล้วแต่นะคะที่นี่จะแต่งเป็นสวนสไตล์อังกฤษเนาะโอ้โห สวย เนี่ยพื้นที่ด้านข้างบ้านก็มีเหลือเฟือจริงๆอ่ะด้านหน้ากระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆนะคะ สวยงามมาก มา โอ้โห นี่ค่ะ ในแบบบ้านลอนดอนของ Golden Neo สุขสวัสดิ์พระรามสาม คือต้องบอกว่า สวยงาม น่าอยู่ เพราะว่าบรรยากาศด้านในเนี่ยปลอดโปร่งสบายสุดๆจริงๆ ก็คือข้อดีของกระจกเขียวตัดแสงที่เราเห็นด้านนอกสวยๆ เข้ามาด้านในเนี่ยได้ประโยชน์เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยกรองความร้อนแล้วก็กรองความจ้าของแสงผ่านเข้ามาในบ้านเนี่ยซอฟต์ลงทันทีเลย กรอบวงกบก็เป็น ยู พี วี ซี สีขาวนะคะ โอ้โห ดูสวยงามหรูหราเข้ากับตัวบ้านแล้วก็ ฝ้าเพดาน โอ้คือแบบแปลนของบ้านเนี่ยจัดไว้ให้ดีเลย สองเมตรเจ็ดสิบเซนค่ะ ปลอดโปร่งด้วยพื้นที่ที่เป็น Open Plan ในโซนแรกนะคะ ก็คือพื้นที่ที่ครอบครัวใช้เวลาร่วมกันไง เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างสบายเลย เนี่ยโซนด้านหน้า mock up บ้านตัวอย่างทำให้ดูว่าเป็นพื้นที่ living นั่งเล่นพักผ่อนโซฟาตัวนี้ใหญ่มากนะคะ สามที่นั่ง จะเป็น stool ก็ได้ หรือว่าจะเอา armchair มาวางก็ได้ โต๊ะกลางมีครบ ชั้นวางทีวีอยู่ด้านนี้ คือ layout พื้นที่เนี่ยทำไว้ให้ให้เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างสะดวกสบายนั่นเอง แล้วต่อเนื่องเข้ามาด้านในเห็นไหมคะ พื้นที่เหลือๆค่ะ เดินสบายๆเลย โต๊ะอาหาร หก ที่นั่ง ฝั่งนี้ตกแต่งเพิ่มเติม built-in เป็น pantry เป็นเคาน์เตอร์ วางของเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่ม ได้หมดเลย พื้นที่เหลือเฟือ แล้วก็รวมถึงด้านนี้เห็นไหมคะ หน้าต่างด้านหลัง ใหญ่มาก รับแสงธรรมชาติเต็มที่ แล้วก็ด้านข้าง สวยเลย เชื่อมต่อกับเฉลียง เชื่อมต่อกับสวนด้านข้างของบ้านเรา เห็นไหมบรรยากาศดีมาก แล้วแต่ค่ะ การจัดสวน การจัดเฟอร์นิเจอร์ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ความชอบของเจ้าของบ้านนะคะ อันนี้ทำให้ดูเป็นไอเดียว่าพื้นที่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยสามารถเชื่อมโยงถึงกันใช้ชีวิตได้อย่างสบายที่สุดอ่ะยังมีอีกโซนหนึ่งของชั้นล่างนะคะ จะมีความเป็น private มากขึ้นอยู่ด้านนี้ค่ะ ด้านข้างบันไดนะคะ จัดเป็นพื้นที่ห้องน้ำชั้นล่างไว้ให้ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ full function เลยนะ ก็คือโซนแห้งกับพื้นที่ shower เนี่ยแยกกันได้ชัดเจน ใช้งานสะดวกสบาย เตรียมมาให้ครบแบบนี้เผื่อไว้สำหรับห้องนี้ค่ะ เห็นไหมตรงข้ามเยื้องๆกันนิดเดียว เป็นห้องนอนที่สี่ค่ะ เข้ามาดู โอ้โห ห้องนี้จัดไว้ให้ลงตัวมากค่ะ สำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ เห็นไหม ห้องนอนที่สี่อยู่ชั้นล่างแบบนี้ ก็สะดวกสบาย ปลอดภัยด้วย ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได บรรยากาศในห้องโปร่งสบาย หน้าต่างบานใหญ่ๆเนี่ย รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ แล้วก็ด้านนี้ทำสวยด้วยค่ะ เป็นกระจกเข้ามุม เห็นไหม จะได้มุมมองที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น แต่ก็แล้วแต่นะคะ สำหรับบ้านที่ไม่มีผู้สูงอายุ คุณก็อาจจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นในห้องนี้ได้เลยเต็มที่ เป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้ เป็นฟิตเนสส่วนตัวก็ได้นะ วางเครื่องออกกำลังกายในห้องนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็น entertainment room ห้องดูหนัง ห้องฟังเพลง เอาที่สบายใจก็แล้วกันค่ะ ส่วนบานนี้นะคะก็คือประตูที่เชื่อมกับโรงรถเห็นไหมให้เป็นบานเลื่อนกระจก แบบนี้เลยคือเปิดได้กว้าง เปิดได้สองด้านด้วย นี่ด้านนี้ก็ได้ ด้านนี้ก็ได้ คืออำนวยความสะดวกให้เต็มที่ค่ะ เวลาซื้อของมาช้อปปิ้งปุ๊บ ก็ขนของเข้าด้านนี้ เพราะว่าถัดไปก็เป็นห้องครัว โอ้โห สวยจังเลยค่ะ นี่คือห้องครัวค่ะ ต้องยอมรับว่าการออกแบบพื้นที่ใช้งานภายในบ้านแบบลอนดอนเนี่ยลงตัวทุกส่วนจริงๆ เนี่ยห้องครัวสามารถ built-in ชุดครัวสวยๆแบบนี้ การระบายอากาศมีทั้งหน้าต่างด้านหลัง แล้วก็หน้าต่างด้านหน้าด้วย แล้วก็รวมถึงนี่ทีเด็ดของเรา มีบานเลื่อนกระจกกั้นให้แบบนี้นะคะ ป้องกันกลิ่นควันอาจจะไปติดเสื้อผ้าได้ เพราะว่าโซนนี้คือ GLASSHOUSE LAUNDRY นั่นเอง สวยมาก พื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้า อบผ้า พื้นที่สำหรับรีดผ้า แล้วก็นี่ข้างบนเป็นหลังคากระจก เห็นไหมคะ แสงสว่างสามารถผ่านเข้ามาได้ ถ้าเกิดว่าเราอบผ้าแล้วก็เอามาผึ่งไว้ ฝนตกนะ ไม่ต้องรีบกลับบ้านมาเก็บผ้า รับรองยังไงก็ไม่เปียกค่ะ ผ้าไม่เหม็นอับด้วย โอ้โห ใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆ แล้วก็สวยงามมากๆ เนี่ยประตูเปิดออกไปหลังบ้านได้เลย มาค่ะ มาต่อบนชั้นสองของแบบบ้านลอนดอน ว้าว โอ้โห พื้นที่โถงกลางเนี่ยสวยมากค่ะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยด้วย เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าเรามีห้องพักผ่อนส่วนตัวบนชั้นสอง ก็คือบริเวณโถงกลางนี่แหละ ซึ่งสามารถจัดเป็น Family Area ได้นะ เวลามีแขกข้างล่าง เด็กๆ หรือว่าสมาชิกคนอื่นๆ ก็มีเวลาพักผ่อนได้อย่างต่อเนื่องไม่รบกวนกัน แล้วก็รวมถึงที่บอกว่ามีห้องพระนี่ค่ะ มีชั้นพิเศษเพิ่มขึ้นมาให้อีกหนึ่งชั้น โอ้โห เป็นจุดสูงสุดภายในบ้านเลยนะ แล้วก็ฝ้าเพดานเขาก็จะดันให้สูงขึ้นไปอีก สอดคล้องกันทั้งหมดค่ะ เป็นส่วนของห้องพระได้เลย โอ้โห อืม ขอทำสมาธิแป๊บนึงนะคะ Master Bedroom ค่ะ จะเห็นว่า Layout เขาทำออกมาเนี่ยแปลกตานะ แต่ว่าได้การใช้งานที่สะดวกจริงๆ เข้ามาโซนแรกจะเป็นส่วนของ Walk-in Closet ค่ะ สามารถ built in ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของใหญ่ๆได้เลย แล้วก็ใช้งานสะดวกด้วย เพราะว่าห้องน้ำส่วนตัวก็อยู่ด้านนี้ ส่วนพื้นที่พักผ่อนการใช้ชีวิตส่วนตัวของเรา โอ้โห สวยอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่ส่วนพักผ่อนของเราเห็นไหมคะโอ้ปลอดโปร่งมากๆ ด้านหน้าเนี่ยเป็นประตูที่เชื่อมกับระเบียงนะคะ กระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆ ด้านข้างก็มีหน้าต่าง แล้วความกว้างของห้องคุณดู เตียง king size โต๊ะข้างสองข้าง ปลายเตียง built-in ชั้นวางทีวีได้ ด้านนี้ built-in ชั้นวางของเพิ่มเติมได้ จะมีโต๊ะทำงานส่วนตัวก็ได้อีกเหมือนกัน แล้วก็ลืมบอกไปไม่ใช่แค่กว้างแค่ master bedroom นะคะ ห้องนอนที่เหลืออีกสองห้องเนี่ย กว้างเหมือนกัน แล้วที่สำคัญทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว สุดยอดมามาดูเลยค่ะ ห้องนอนที่สองค่ะ โอ้โห อย่างที่บอกไงคะ ห้องกว้างเนี่ยขยายเตียงมาเป็นเตียงใหญ่ได้สบายๆเลย แล้ว layout สวย หน้าต่าง รับแสงระบายอากาศมีครบสองด้าน ห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านนี้ โอ้ ลงตัวที่สุด ไปดูอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ อยู่ด้านนี้ห้องนอนที่สาม อืม ว้าว คือขนาดห้องอาจจะกระทัดรัดลงมานิดนึง แต่สัดส่วนเนี่ย วางเตียงใหญ่ได้อยู่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็ built-in ตู้เสื้อผ้า เห็นไหมปลายเตียงเขายังสามารถทำเป็นในส่วนของโต๊ะนั่งทำการบ้านสำหรับเด็กๆก็ได้ โอ้ บรรยากาศดีค่ะ ห้องน้ำส่วนตัวจะอยู่ด้านนี้สำหรับห้องนอนที่สามเนาะ Location ก็ดี ใกล้พื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจ ใกล้ทางด่วน อนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าเข้ามาอยู่ใกล้ๆด้วยเช่นกัน และในตัวโครงการเอง โอ้โห ธีมการออกแบบอาคารสถานที่งานสถาปัตยกรรมเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวมากๆ สิ่งอำนวยความสะดวก คลับเฮาส์ พื้นที่ส่วนกลางต่างๆ บริการต่างๆ มีให้ครบเลยทีเดียวแหละ แล้วก็มาถึงตัวบ้าน โอ้โห เป็นสไตล์อังกฤษที่ต้องบอกว่าเขาผสมผสานความสวยงามแบบคลาสสิกที่โอ่อ่าหรูหราเข้ากับความเรียบง่ายที่ทันยุคทันสมัยได้อย่างลงตัวจริงๆ ที่นี่มีบ้านให้เลือกสอง type นะคะ ก็คือแบบที่เป็น Neo Home หรือว่าบ้านแฝด แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือบ้านเดี่ยวที่หลังใหญ่ขึ้นพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น เข้ามาดูนะคะ Golden Neo สุขสวัสดิ์พระรามสาม โดย Fraser Property Home ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ